เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นจากผู้ใช้ TikTok นะครับที่ชื่อว่า teen.25450 นะครับก็ออกมาโพสต์คลิปตัวเองนะฮะเมื่อตนเองเนี่ยพบเห็นรถฉุกเฉินกำลังพาผู้ป่วยไปส่งนะฮะแต่เจอรถติดระหว่างทาง ก็รีบวิ่งไปช่วยบอกรถคันอื่นๆให้ช่วยเปิดทางรถพยาบาลให้ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังไม่ได้ใส่รองเท้าด้วยซ้ำนะครับ คลิปนี้เนี่ยถ่ายจาก ภายในรถพยาบาลด้วยนะฮะเหตุที่เกิดที่จังหวัดภูเก็ต จะเห็นหนุ่มพลเมืองคนนี้นะฮะหนุ่มพลเมืองดีคนนี้เนี่ยนะครับวิ่งเท้าเปล่าไปตามถนนท่ามกลางอากาศที่ร้อนจัดนะฮะไปบอกกับรถที่อยู่ข้างหน้าให้ช่วยเบี่ยงหลบรถฉุกเฉินหน่อยนะครับที่กำลังนำผู้ป่วย ไปส่งโรงพยาบาลนะครับในช่วงที่การจราจรติดขัด หนุ่มพลเมืองดีคนนี้ก็วิ่งไปยกมือไหว้นะครับแล้วก็ช่วยโบกรถ ในขณะที่รถทุกคันตรงนั้นเนี่ยพยายามกันช่วยเบี่ยงหลบให้เท่าที่จะทำได้นะครับเพราะพื้นที่ที่ให้หลบเนี่ยมีน้อยมากนะฮะแล้วก็รถเนี่ยก็ติดมากจนในที่สุดโรงพยาบาลก็ค่อยๆขับต่อไปได้นะครับ